ช่วยค่ะวันนี้ยุคโควิดทำอะไรก็ไม่รู้ว่าจะไปลงทุนอะไรเงินก็ไม่มีงานก็ถูก โอ้แม่เจ้าถูกแบบลดเงินเดือนถูกแบบให้หยุดทำงานคุณจะเอาเงินไหนมาลงทุนเพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะเมื่อคืนครูคิดทั้งคืนนะคะว่าครูจะช่วยคนเหล่านี้ได้ยังไงนะคะครูตัดสินใจเลยค่ะวันนี้ถึงสิ้นเดือนมิถุนายนเท่านั้นนะคะถึงวันที่29มิถุนายนนะคะฟังให้ดีนะคะวันนี้ถึงวันที่29มิถุนายนเท่านั้นนะคะ ใครอยากขายแบบไม่ต้องใช้ทุนเลยแม้แต่บาทเดียว มาค่ะมาพิสูจน์ว่าคุณจะรวยได้จริงไหมมาพิสูจน์ค่ะว่ากำไรชิ้นละ20อ่ะมันจะทำให้คุณมีทุนในการลงทุน พอหลังจากคุณปั้นเงินได้หลักพันคุณก็ลงทุนสบู่10ก้อนโอเคไหมคะโอเคไหม20 บาท คุณลองขายค่ะเก็บกำไรเล่นๆค่ะพอได้ครบ 1,000 บาทคุณขายอะไรก็ช่างนะคะทุกอย่างทุกตัวในแบรนด์ค่ะ เรียนฟรีภาพให้ใช้ฟรีคลิปวิดีโอให้ใช้ฟรีไปทำทุกอย่างฟรีหมดค่ะมีข้อมูลให้ฟรีมีหน้าที่แค่ออกไปบอกเขาว่าฉันคนหนึ่งก็ขายแบรนด์นพเก้านะจ๊ะแต่ คุณจะยังไม่ได้เป็นทีมงานของนพเก้าจนกว่าคุณจะเปิดบิลนะคะโอเคนะเข้าใจตรงกันนะคะเราถือว่าเราเปิดโอกาสให้คนนอกมาเรียนการขายกับเราค่ะหลังจากที่คุณได้วิชาแล้วได้เงินด้วยไม่ใช่ได้วิชาอย่างเดียวได้เงินด้วยค่ะนะคะโอ้แม่เจ้าแค่มาเรียนขายของได้ถ้าคุณขายได้10ชิ้นคุณได้200บาท คุณคะเขามีแต่จ่ายค่าเรียนนะคะเขามีแต่จ่ายค่าเรียนแต่อันนี้เรียนเราได้ตังค์ พอคุณเรียนได้วิชาจากครูไปแล้วได้วิชาจากพี่น้องนพเก้าแล้วได้วิชาการขายแล้วคุณจะไปขายอะไรเรื่องของคุณเลย บางคนออกไปขายเสื้อผ้า บางคนออกไปขายอาหารบางคนไปทำธุรกิจส่วนตัวบางคนมีไอเดียไปต่อยอดธุรกิจเยอะแยะมากมายนะคะคุณอย่าดูถูกเงิน20บาท เพราะเงิน20บาทไม่ใช่จำนวน20บาทแต่มันคือมูลค่ามหาศาลที่คุณจะได้มันค่ะ คุณคิดดูนะคะว่า คุณจะทำยังไงคะกับการที่คุณจะได้วิชาการขายออนไลน์ไม่ได้ง่ายนะคุณต้องลงทุนเป็นหมื่นเป็นแสนนะคะคุณเข้าแบรนด์ไหนคุณต้องลงทุนเป็นหมื่นเป็นแสนนะคะเขาถึงจะรับคุณเข้ามาแล้วคุณถึงจะได้เริ่มเรียนรู้แล้วเรียนรู้ก็ไม่รู้เขาสอนคุณหรือเปล่าเขาก็บอกแค่ว่าไปขายอ่ะไปโพสต์ไปโพสต์ทำคอนเทนต์หรือว่า จ้างทำภาพทำวิดีโอทำโน่นทำนี่คุณคะเงินทั้งนั้นเงินทั้งนั้น โอ้ทำวิดีโอก็ต้องใช้เงินโอ้แม่เจ้าทำภาพก็ต้องจ้างภาพละ 300-400 เชียวนะคะ250ขั้นต่ำ200ขั้นต่ำเลยนะคะ คุณต้องใช้เงินล้วนๆเลยแต่วันนี้ค่ะแบรนด์ครูนี่ค่ะจะเปิดอิสระเลยให้คนนอกค่ะเข้ามาทดลองขายทดลองเรียนรู้เข้ามาเลยค่ะคุณจะสมัครกับใครก็ได้นะที่คุณถูกจริต สอนหน่อยนะคะไม่มีทุนค่ะ ขอเข้าห้องหน่อยนะคะเราจะมีห้องที่เกี่ยวกับคนไม่มี